สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมวันนี้นะครับผมวันนี้ผมสุริยาสิรินะครับผมวันนี้เป็นตัวแทนของ บริษัท Aconatic นะครับผมหรือว่าบริษัทไฮไฟโอเรียนไทยจำกัดนั่นเองนะฮะวันนี้นะครับขอเรียกตัวเองว่าสั้นๆว่าซ่าแล้วกันนะครับผม วันนี้ซ่านะครับผมจะมาแนะนำหม้อทอดนะครับผมของ Aconatic นะครับผมซึ่งเป็นชื่อรุ่นว่า ANAFY 2518 นี่ที่อยู่ข้างหน้าตรงนี้นี่เองนะครับเจ้าตัวนี้นะครับผมมันคือหม้อทอดอเนกประสงค์นะครับเป็นของ Aconatic นะครับผมซึ่งเป็น ผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับผมของเรานะฮะข้างในนะครับผมของเขาเดี๋ยวซ่าจะดึงให้ดูนี่นะครับด้านในจะมีตะแกรงให้ด้วยนะครับผมซึ่งทำจากเหล็ก304 ซึ่งเป็นเหล็กที่ดีที่สุดนะครับผมแล้วก็นี่ด้านในหม้อจะเป็นแบบนี้ที่จับนะครับแข็งแรงนะครับผมที่จับจะเป็นแบบนี้ นี่ก็คือตัวหม้อนะครับผมแล้วก็หน้าปัดของเขานะครับผมจะเป็นแบบแมนนวลนะคะตรงนี้สามารถปรับระดับได้นะครับผมตั้งแต่ 10 นาทีจนกระทั่งถึง 30 นาทีนะครับปุ่มสวิตช์ปิดเปิดคือปุ่มเดียวกับตัวปรับระดับนะครับผมและตรงนี้นะครับผมจะเป็นในส่วนของการปรับระดับความร้อนนะครับปุ่มข้างล่างปรับระดับความร้อนตรงนี้นะครับจะเริ่มตั้งแต่100 องศาจนกระทั่งถึง 200 องศา
100 องศาเซลเซียส
วันนี้นะครับผมเดี๋ยวซ่าจะมารีวิวให้ดูหลายอย่างเลยอย่างเช่นทอดเฟรนช์ฟรายนี่เรามีเฟรนช์ฟรายนะครับเตรียมพร้อมแล้วก็จะมีทอดปีกไก่ด้วยนะครับและอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือเดี๋ยวเราจะทำเป็นคู่กันระหว่างทอดแบบธรรมดานะครับผมแล้วก็หรือว่าจะทอดด้วยกับเจ้าหม้อตัวนี้ของเรานะครับการทอดของเรานะครับผมจะสาธิตทั้งสองแบบให้ท่านผู้ชมได้ดูนะฮะวันนี้ซ่าจะมาเล่ารายละเอียดให้ยิบเลยนะครับผมว่าเขาดียังไงและเหมาะกับพ่อบ้านหรือว่าแม่บ้านหรือว่าคุณลูกที่สนใจในการทำกับข้าวนะครับผมไม่ว่าจะเคยทำยากสมัยก่อนที่ทำยากมากเลยกว่าจะทำได้แต่ละอย่างแต่ณปัจจุบันนี้เรามีตัวนี้สามารถช่วยเราได้เยอะเลยนะฮะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันฮะ ครับผมอันนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะมาสาธิตในการทอดเฟรนช์ฟรายแบบปกติกันนะครับผมที่เราทอดกันอันนี้จะเป็นกระทะไฟฟ้าที่ทุกบ้านทุกครัวเรือนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่คอนโดหรือว่าอยู่ที่บ้านอะไรก็แล้วแต่อาจจะมีหรือว่าอาจจะใช้ประโยชน์อยู่นะครับแต่นี้เราจะมาทอดเฟรนช์ฟรายแบบปกติที่เราใช้กันทุกวันนะฮะ
A few moments later.
นะฮะทีนี้เราจะมาถึงคราวน้องไก่แล้วนะครับเราจะทอดน้องไก่แบบธรรมดาที่เราทอดกันทั่วไปนะครับผมอย่างที่บอกเราหมักเสร็จแล้วนะฮะชีวิตเราจะยากขึ้นนะครับผมถ้าเราทอดแบบปกตินะ <laughs> โอเค นะต่อไปกันเลยนะฮะ โอ้นะฮะ นะครับ ชีวิตเราจะยากขึ้นถ้าเราทอดไก่แบบปกตินะฮะอันนี้เราก็ยังกะไม่ถูกอีกทีคืออาจจะต้องใช้เวลาด้วยนะครับผมในการทอดไก่ บางทีอาจจะมีไหม้ด้วยนะครับมีน้ำมันกระเด็นแบบนี้เลยนะครับ ถ้าอยากให้ชีวิตง่ายขึ้นนะครับผมลองหันไปสนใจหม้อทอดแบบอเนกประสงค์ของเรานะครับของ Aconatic ที่เรากำลังวางจำหน่ายณตอนนี้นะครับผมที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำนะครับหรือว่าจะเป็นตัวแทนของ Aconatic ที่ยังมีขายอยู่ณตอนนี้นะครับผมออกจำหน่ายแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น 2518 หรือว่า 2515 นะครับ
2,000 years later.
นะครับผมอันนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับผมวิธีทอดเฟรนช์ฟรายนะครับผมอันนี้เราเตรียมวัตถุดิบไว้แล้วนะครับ แค่ง่ายๆเลยนะครับผมเราก็แค่หยิบเฟรนช์ฟรายที่เราเตรียมไว้ในนี้นะฮะใส่ลงไปในหม้อทอดของเรา โอเคเดี๋ยวขออนุญาตนะฮะ อย่างนี้ดีกว่า เราก็ใส่ลงไปได้เลยนะครับจะให้ดูนะครับผมจะให้ท่านผู้ชมดูก่อนว่าในเนี้ยเราไม่ได้ใช้น้ำมันเลยนะครับผมเราก็ใส่ลงไปเลยนะฮะเรานี้เราไม่ได้ใช้น้ำมันเลยเราก็เอาเฟรนช์ฟรายที่เราเตรียมไว้เนี่ยใส่ลงไปได้เลย นี่ ทีมงานใส่หมดเลยหรือเปล่าเอ่ยใส่หมดเลยเนาะ โอเค เรียบร้อยนะฮะ และเราก็จับเข้าเครื่องตัวนี้นะครับผมหม้อทอดอเนกประสงค์ของเรานะครับและปัดเวลาไปที่ 25เนาะทีมงานเนาะนะครับผม อันนี้ก็คือ 25 180 องศานะครับผมในการทอดเฟรนช์ฟราย และเราก็แค่ปล่อยเขาไว้แบบนี้เองนะครับผมไว้แบบนี้แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไปเตรียมอีกเมนูหนึ่งระหว่างรอเขาสุกนะครับผม หลังจากที่เขาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูเฟรนช์ฟรายด้านในกันว่าเป็นยังไงนะครับผม จะเปิดแล้วนะ นี่ เดี๋ยวให้ดูนะครับชัดๆเลย นะฮะ อันนี้จะเป็นเฟรนช์ฟรายที่เราทอดกับหม้อทอดที่ไม่ต้องใช้น้ำมันของเรานะครับผม นี่นะฮะ ใส่เข้าที่กัน อันนี้นะครับสังเกตนะครับผมอันนี้ของเขาจะโอเคมากเลยแล้วเดี๋ยวเรามาดูเปรียบเทียบกันนะครับผมระหว่าง หม้อไร้น้ำมันของเรากับวิธีทอดแบบธรรมดาที่เราทอดกันโดยใช้น้ำมันทอดนะครับ นี่ นะ สังเกตนะครับผมแน่นอนที่เราทอดโดยใช้น้ำมันอมน้ำมันแน่นอนนะครับผมเวลานี้เข้าไปแล้วก็จะอมน้ำมันแน่นอนอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับแล้วก็มีแบบว่า เห็นไหมฮะไร้น้ำมันนะครับดูนะฮะ ขาดบ้างหักบ้างนะครับผมเพราะว่าเราต้องใช้ในการใช้ตะหลิวคนนะครับผมเพื่อให้เขาสุกทั่วกันบางทีก็สุกบ้างไม่สุกบ้างนะครับมีแบบว่าไม่ไหม้บ้างนะฮะอันนี้ส่วนด้านนี้นะครับผมจานสีดำของเรานะครับผมจะเป็นแบบหม้อทอดของ เจ้า2518ของเรานะครับตัวนี้นะฮะแน่นอนไม่อมน้ำมันแน่ๆนะครับ นี่อยากให้ท่านผู้ชมได้ดูนะฮะแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือเฟรนช์ฟรายเขาก็ยังเป็นชิ้นเป็นอันทรงเดิมนะครับผม ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับไม่มีน้ำมันแน่นอนจับไปนะครับถุงมือไม่เปื้อนน้ำมันไม่มีน้ำมันของเขาเลยครับ ผมอันนี้จะเป็นเมนูที่2ของเรานะครับนั่นก็คือไก่ทอดน้ำปลานะครับเดี๋ยวเราจะเอาเขาเข้าไปทอดในหม้อตัวนี้นะครับผม2518ของเรานะครับที่เป็นของ Aconatic ตัวนี้นะฮะแล้วเราก็จะดูว่า เดี๋ยวเราจะไปเปรียบเทียบกับที่แบบว่าทอดแบบปกตินะครับผมอันนี้เดี๋ยวเราจะเอาลงหม้อเลยนะฮะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ครับท่านผู้ชม กลิ่นหอมมากเลยนะครับเราหมักกันเองนะฮะไก่นี้ นะครับสังเกตในหม้อนี้ไม่มีน้ำมันนะครับเราจะไม่ใช้น้ำมันในการทอดเลย จริงๆแล้วใส่ได้มากกว่า2ชิ้นนะครับแต่อันนี้อยากจะให้ท่านผู้ชมได้ดูนะฮะหรือว่า คนที่สนใจเนี่ยดูว่ามันจริงๆแล้วมันใส่ได้เยอะใส่ได้อีกนะครับแต่ว่าเราใส่แค่2ชิ้นก็พอนะตอนนี้นะฮะ โอเคเปิดสวิตช์ได้ ตอนนี้ผมตั้งอุณหภูมิไปที่200องศานะครับผม 30 นาที โอเคแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ระหว่างที่เรารอน้องไก่สุกนะครับผมที่อยู่ในหม้อนี้นะฮะ เจ้าเครื่องนี้นะครับผม2518ของเรานะครับมีดีไซน์ที่สวยหรูนะฮะจะวางมุมไหนของครัวก็ได้นะครับความเด่นของเขานะฮะสามารถบรรจุนะครับผมน้ำหนักได้อยู่ที่ 2.5 ลิตรนะครับผมแล้วก็อย่างหนึ่งมีตะแกรงด้านในด้วยนะครับหูจับแข็งแรงนะครับผมทนทานนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านชายหรือว่าท่านหญิงเนี่ยเวลาเราทำกับข้าวนะฮะสามารถทำได้เลยระหว่างที่เรารอน้องไก่สุกนะครับดูความสวยงามของเขาเราจะวางมุมซ้ายหรือมุมขวาของครัวก็ได้นะครับผมดีที่สุดนะฮะตอนนี้นะครับผมแล้วก็มีจำหน่ายด้วยนะครับเป็นหม้อของ Aconatic นะครับผมรุ่น ANAFY 2518 นะครับผมสะดวกสบายนะครับผมไม่ต้องใช้น้ำมันให้ยุ่งยากด้วยนะครับแค่หมักไก่เสร็จแล้วหยิบไก่ใส่ลงไปนะครับผมรับรองเลยว่าอร่อยนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งไม่มีน้ำมันไร้น้ำมันด้วยนะครับผมตอนนี้นะฮะน้องไก่ของเราสุกแล้วนะครับกลิ่นหอมเลยทีเดียวนะฮะกลิ่นหอมเลยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราทอดกับ เจ้าหม้อไร้น้ำมันของเราจะเป็นยังไงนะครับนี่เดี๋ยวผมใส่หยิบให้ดู หอม นี่นะฮะเมื่อกี้เราใส่ไป2ชิ้นจริงๆกะจะแอบใส่แต่ทีมงานบอกว่าไม่ต้องละพอ2อันก็พอ <laughs> นี่นะครับอันนี้เป็นอันที่เราทอดกับเจ้าหม้อนี้นะครับ และเดี๋ยวซ่าจะ ให้เปรียบเทียบดูกับกระทะที่เราทอดแบบใช้น้ำมัน นี่ นะจะเห็นได้ว่านะครับผมอันที่เราทอดแบบเจ้านี้จะไม่มีน้ำมันนะครับจะแบบแห้งๆนะครับ จะอยู่ด้านนี้ส่วนด้านนี้เราจะทอดแบบกระทะที่ใช้น้ำมันนะครับจะดูว่าบางทีเราก็ดูไม่ทั่วถึงนะครับแล้วก็ไก่ก็แบบว่าไม่สวยงามนะ เวลาเรามีจัดเลี้ยงเนี่ยเราก็อยากจะโชว์ทอดไก่ทอดหมูใช่ไหม เจ้าเนี้ยช่วยเราได้เวลาเรามีจัดเลี้ยงที่บ้านนะครับสามารถช่วยได้นะฮะอันนี้มันก็ เนาะมันก็จะไก่ก็จะดูไม่สวยงามเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราไม่มีปลายสว่างนะนี่ ต่อไปอ่ะอันนี้จะเป็นอันที่เราสำหรับทอดกับหม้อนี้นะ ทั้งสองเมนูนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเฟรนช์ฟรายนะครับผมหรือว่าไก่ทอดนะครับผมเสร็จแล้วท่านผู้ชมลองดูเอาเองนะครับว่าแบบไหนดีนะฮะเสียเหงื่อด้วยตอนทอดในกระทะในครัวนะครับเสียเหงื่อด้วยแต่ว่าอันนี้เราไม่ได้ทำอะไรเลยแค่หยิบใส่แล้วก็ เปิดอุณหภูมินะครับผมเปิดตั้งเวลาแค่นั้นเองนะฮะดู นี่ก็จะออกเป็นอย่างนี้นะครับเอาละนะครับผมหลังจากที่เราทอดไก่ทอดเฟรนช์ฟรายกันเสร็จแล้วนะครับผมเปรียบเทียบให้ท่านผู้ชมได้ดูแล้วนะครับว่า เขามีประโยชน์ยังไงนะครับผมแล้วก็ความยุ่งยากง่ายในการทำไม่ยุ่งยากเลยเปรียบเทียบไปกับการทอดแบบธรรมดานะฮะทั้งต้องหาน้ำมันทั้งต้องใช้กระทะหลายอย่างนะครับผมแต่เจ้าตู้นี้ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับหมักไก่เสร็จแล้วหยิบใส่ลงไปเลยเฟรนช์ฟรายซื้อมาตัดปากถุงแล้วก็เทใส่ได้เลยนะครับผมหลังจากที่เราให้ดูแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการเหมาะสำหรับคุณแม่บ้านพ่อบ้านนะครับผมหรือว่าอยากจะให้คุณลูกมาสนุกกับการทำอาหารนะครับหลังจากนี้ชีวิตทุกคนจะเปลี่ยนไปนะครับผมความยุ่งยากในการทำอาหารก็จะไม่มีนะครับผมถ้าได้ลองใช้หรือว่าซื้อไปใช้นะครับผมหม้อทอดของเรานะฮะหลังจากที่เราสาธิตกันเสร็จแล้วนะครับเปรียบเทียบให้ฟังแล้วนะฮะแล้วก็เพื่อนผู้ชมได้เห็นแล้วนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมที่ช่องทาง YouTube ของเรานะครับที่ช่องทาง YouTube Channel Aconatic นะครับผมส่วนทาง Facebook ก็จะเป็นในส่วนของ Aconatic World นะครับแล้วก็อย่าลืมนะฮะเจ้าตัวนี้ชีวิตคุณจะง่ายขึ้นในการทำกับข้าวนะครับผมถ้าหันมาใช้ผลิตภัณฑ์ของเรายังไงก็อย่าลืมนะครับขอย้ำอีกทีหนึ่งชีวิตการทำกับข้าวคุณจะง่ายขึ้นมีความสุขขึ้นถ้าคุณหันมาใช้หม้อทอด Aconatic ครับ